ครับ สวัสดีครับ พบกับสมชายรัน Property นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนนะฮะ หมู่ที่ 13 ตำบลโนนท่อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะฮะ จะพามาดูบ้านเดี่ยว นะครับ มีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามผมมาดูเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าทำเลดีนะครับ เดินทางสะดวกนะฮะ เป็นบ้านที่อยู่กับริม หมู่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่กลางบ้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีนะครับ ดูนะ ผมให้ดูบรรยากาศก่อน ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้า เลี้ยงวัวนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับ ถนนเส้นหลัก เข้าออกได้2ทางนะครับ ถนนด้านหน้านี่เป็นทางดำกว้างเดินทางสะดวกนะครับ วิ่งไปมิตรภาพประมาณ3 โลครึ่งเท่านั้นเองครับ แล้วก็ถ้ามาจาก เส้นมิตรภาพอีกเส้นหนึ่งนะครับ วิ่งหน้าวัดหลวงพ่อจรัญนะครับยูเทิร์นนะครับเลี้ยวขวายูเทิร์นวิ่งมาทางโนนท่อนนะฮะวิ่งมาประมาณ 4.5 กิโลนะครับ ผ่าน บ้านสีแก้วบ้านโนนนะครับ วิ่งมานี่เลยนะฮะนี่บ้านอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับ ติดถนน2ด้านครับ ถนนด้านข้างเป็นทางดำกว้างนะครับ ถนนด้านหน้าบ้านเป็นทางคอนกรีตนะครับ นี่นะครับ เพื่อนบ้านอยู่กันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้แออัดนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่กลางหมู่บ้านนะครับ ถัดไปนู่นก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ทำเลดีสามารถค้าขายได้นะครับ อยู่อาศัยได้ค้าขายได้ เนื้อที่ใหญ่นะครับ100 ตารางวานะครับ เป็นบ้านเดี่ยว4ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูข้างในเลยนะครับ นะไปดูกันนะฮะ เนี่ยเข้ามาปั๊บก็จะเจอรั้วนะครับ ตีไม้ระแนงสวยเลยนะครับ จอดรถได้ไม่ต่ำกว่า3คันแน่นอนนะครับ ตรงนี้ นะ นี่นะครับ เป็นบ้านเดี่ยวยกสูงนะครับ เข้ามาด้านหน้าก็จะเป็น ระเบียงนะครับ กว้างขวางเลยนะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำเดี๋ยวพาดูแต่ละห้องนะ ประตูเป็นบานไม้หมดเลยนะฮะ ลักษณะจั่ว นี่นะฮะ ห้องนอนกว้างขวางมากครับ นี่นะครับลักษณะ ห้องนอนห้องที่1อันนี้ห้องที่2นะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์ครบนะครับทุกอย่าง เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับฝักบัวชักโครกนะฮะอ่างล้างหน้า ตรงนี้จะเป็น ถัดห้องน้ำมานิดนึงตรงนี้จะเป็นห้องครัวได้นะครับมีประตู เปิดออกด้านหลังบ้านนะฮะ จ้ะ นะครับ ห้องนอนห้องที่3ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำแยกออกเป็น2นะครับเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ ตรงนี้ เป็นส่วนของ สุพรรณชักโครก นี่นะกว้างขวางนะครับ4ห้องนอน3ห้องน้ำนี่ อยู่ครอบครัวใหญ่ได้เลยนะครับ อยู่ได้เลยแหละ นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปดูรอบๆตัวบ้านนะครับดูบริเวณรอบๆเนาะ ด้านหน้านี่มีพื้นที่เหลือๆนะครับสามารถ ต่อเติมหรือจะทำอะไรเพิ่มได้เลยนะครับตรงนี้ ล้อมรั้วไว้ทุกด้านแล้วนะครับ ตรงนี้นะระบบน้ำ ต่างๆมีครบหมดนะครับนี่เพื่อนบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆกันตรงนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านนะฮะ ล้อมรั้วอากาศดีครับอากาศดีมาก ด้านหลังจะเป็น ทุ่งนานะครับตรงนั้นนะฮะ โอ้มะละกอดกมากนะครับ2ต้นดกจริงๆนี่ครับด้านหลังบ้าน กำแพงล้อมแบบนี้นะครับ เดินรอบบ้านเลยนะฮะ ตรงนี้ดัดแปลงเป็น ลานซักล้างนะครับ เป็นห้องครัวนะครับ มี ถังพักน้ำ เนี่ยส่วนนี้จะติดกับถนนนะครับถนนหลักนะครับ ตรงนี้จอดรถนะครับเอาจริงๆนะ เอาจริงๆตรงนี้สามารถดัดแปลงเป็นที่จอดรถได้ เฉพาะตรงนี้จอดได้2คันด้านหน้าจอดได้อีก2รวมทั้งหมดเป็น4คันจอดได้สบายครับ4คันนะ มองออกไปนอกรั้วแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านนี่ถนนนะฮะ สามารถค้าขายได้นะครับทำธุรกิจได้นะเปิดเป็นร้านกาแฟนะเปิดเป็นร้านซ่อมนะ ร้านอาหารนะครับเพราะว่าถัดออกไปนิดนึงตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับ บ้านโนนบ้านสีแก้ว เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ วิ่งเข้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นประมาณ16กิโลครับขับรถ10กว่านาทีนะครับ ไปโรงพยาบาลศรีก็สะดวกนะครับ ไปเซ็นทรัลไปตลาดพวกนี้สะดวกหมดนะครับข้างในจะมีวัดนะครับมีตลาดมีอนามัยนะครับมีครบครับ นะครับ เนี่ยบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยครับนี่ สวยๆนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของราคานะครับ บ้านเนื้อที่ 100 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ ตั้งราคาขายไว้ที่ 1.8 ล้านนะครับโอ้ราคาดีมากเลยนะครับ นะสามารถยื่นกู้ได้นะครับ ยินดีพายื่นแบงค์นะฮะ เช็คเครดิตนะครับ ยินดีดำเนินเรื่องกับธนาคารให้นะครับ พาดำเนินเรื่องกับธนาคารให้จนจบนะครับ ติดต่อมาได้ที่ Runn Property นะครับ ติดต่อคุณอ้อยหรือคุณสมชายก็ได้ที่เบอร์ 095-180-8982 นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็พามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแปลงต่อไปเราจะไปชมที่ดินแปลงไหนกันต่อก็รอติดตามกันด้วยนะครับกับ Runn Property นะฮะ รับรีวิวที่ดินดีๆทั่วจังหวัดขอนแก่น รับฝากขาย รับจัดหาที่ดินนะครับ เพื่อการลงทุน ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ